แม่นอยู่
เอานั่น
ตั้งไงนี่
เอาไปบ้านเนี่ย
ว่าไงวะสัตว์เอ็งมาชิง
จักโลนี่เย่เต็มเข่งนี่
3 โลครึ่ง
3 โลครึ่งค่ะ
จักบาท
ป้าสิจ่ายก่อนแม่นบ่ 700
700
นี่ครับ
บ่มีสแกนบ่ได้เด้ติ
มีอยู่ใส่บุญของ
ขายดีก็ทองเนาะ
ของมันแพงเนาะ
นั่นอยากให้เติม
แม่นเบิดติยายทางนั้น
โอ้ย
มาเอาเด้อ เห็ดอยู่บรบือหลายคัก
จ้า
เริ่มใหม่แล้ว
หลายคักหลายแน่ เอานี่ ได้ส่ำนี่ล่ะ มาแต่โกสุมได้เต็มเข่งเลย บ่หาแต่ไปเก็บดอก
แม่นจะไปเก็บมันยาก
เออ อย่าไปเก็บให้มันยาก เอาเต็มเข่งพอล่อโลด
คันว่าอยาก 200 ลูก
นี่เด้อพี่น้องมาเอาเห็ดอยู่หน้าร้านทองนี่ล่ะ บรบือจ้า ยายลีก็มาแต่โกสุมพุ้นล่ะ มาซื้อเห็ด ได้เต็มเข่งแล้ว 700 กว่าบาทได้เต็มเข่งเลยพี่น้องมาเอา
ลูกซื้อมา
ตะไคร้กับบักงาม มา มาจ้างามๆ เลย บรบือจ้า บรบือ